บอสพูดเองเซาเกตเผยเหตุผลไมนูไม่ติดทีมชาติอังกฤษ แม้ฟอร์มเด่นในชุดผี แกเร็ธ เซาเกตออกโรงชี้ชัดสาเหตุทำไมคอบบี้ไมนูกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงไม่ถูกเรียกติดทีมชาติรอบนี้ แม้ฟอร์มโดดเด่นยึดตัวจริงในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ในช่วงหลัง ไมนูเขายอดเยี่ยมมากๆในฐานะนักเตะดาวรุ่ง และเราไม่เคยคิดจะรั้งใครทั้งสิ้น หากเจอดาวรุ่งอายุน้อยที่มีดีมากพอจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ แต่เขาเพิ่งจะโดดเด่นขึ้นมาไม่นาน และหากเราตัดสินใจผิดพลาดนั่นอาจหมายถึงการขัดขวางพัฒนาการของเขา เมื่อใดที่คุณขึ้นชุดใหญ่ คุณจะไม่สามารถลงไปเล่นชุดเยาวชนได้อีกแล้ว ฉะนั้นเราต้องเลือกเวลาที่เหมาะสมจริงๆเท่านั้น เราจึงตัดสินใจว่าควรให้เวลาเขาเพื่อพัฒนาฝีเท้า ซึ่งนี่จะต่างออกไปจากเคสของจูดเบลลิงแฮมหรือบูกาโยซาก้าที่แม้จะขึ้นชุดใหญ่ด้วยอายุที่ยังน้อย แต่สองคนนั้นพร้อมและสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเหมาะสม ผมยังย้ำว่าเขายอดเยี่ยมจริงๆในช่วงอายุเพียงเท่านี้ แต่กลับสามารถเล่นได้นิ่งและเยือกเย็น เขายังสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกมากอย่างแน่นอน ไมนูในวัยเพียง 18 ปีมีช่วงเวลาอันยอดเยี่ยม ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากลงสนามไปแล้วถึง 22 นัด พร้อมทำผลงานได้อย่างโดดเด่น เป็นตัวหลักในแดนกลาง และยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น เมื่อเทียบกับซาก้าของอาร์เซนอลปีกความเร็วสูงรายนี้ ลงเล่นไปแล้วถึง 45 เกม ก่อนจะถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่ ขณะที่จูดเบลลิงแฮมเองก็ลงเล่นไปมากถึง 50 นัด ก่อนจะถูกเรียกตัวไปรับใช้ชาติเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ไมนูเองก็มีเชื้อสายกาน่าโดยตรง และนั่นทำให้สมาคมฟุตบอลกาน่าก็กำลังตามจีบเขาให้ตกลงไปเล่นกับทีมดาวดำชุดใหญ่อยู่ณเวลานี้ ซึ่งก็ยังพอมีความเป็นไปได้ หากเจ้าตัวยังไม่ได้รับโอกาสจากทัพสิงโตคำรามในเร็ววันนี้ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ